สวัสดีครับ ผมเบลอีสานบ้านๆ ครับ มื้อนี้ก็หลังเลิกงานครับ พามาหาไต้จิ๊โป่ม ตอนนี้บ่าวบาสกำลังแยงหาอยู่ครับ มันฮ้องอยู่ไสวะ ตอนนี้ก็ไต่มา ไปขุดมาได้หลายเติบแล้วครับ นี่ครับ จิ๊โป่ม มีแต่โตอ้วนๆ มันๆ เลยครับ ไปครับ เดี๋ยวไปเบิ่งต่อ ได้ของหน่อยนะครับ ใส่มา เห็นบ่บัด เห็นแล้วบ่ ไปครับ เอา มันคือฮ้องอยู่ คนละโตบ่ บ่มีฮูบ่ อ๋อ นี่
ไต่สังกะสีมา เฮ้ย ข้าคุบกบหน่อย
นี่ครับ
ตัวเดียว
เอาบัตรถือกล้อง
ถ่ายไปเนี่ย
ถ่ายแล้ว
เขาเจ้าสิบ่ถามเฮาบ่
ถามว่า
ขุดจิ๊โป่มขึ้นมาขุดได้
เอา มันฮ้องอยู่นี่เนาะ
น้ำขี้บ่มี
ขี้เดียนก็หลายๆ ดอก
ไปทางไหนล่ะ มีสองฮู มีสองฮู
เอาแพนด้า อุ่นอัวแล้วมึงเนี่ย แม่เอิ้นไปนะแม่ เอา โอ้ย มาตัวนี้แม่ แม่ไปกินข้าวแม่ อยากมีส่วนร่วมมากๆ เลยมึงนี่ หลายคลิปแล้ว พี่ๆ ทางซ้าย
มีสองฮู
สองฮูบ่
กินบ่
ดินนี่ขุดง่ายๆ สิเลิกแท้ๆ ล่ะ
กินบ่
ปัดโธ่
อ้าปาก
มันฮูจิ๊โป่ม มันฮูปูวะ ดีครับ ตอนนี้เห็นแล้วครับ นี่ครับ เห็นแต่ดาก อ่ะ ออกมา
วะ
โอ้ย แพนด้า เดี๋ยว
ตึ๊บ
หนึ่งตัวครับ โอ้โห
โอ้ ตัวใหญ่ดีว่ะ
ตัวอ้วนๆ ว่ะ
เนาะ
มา
ดู แบบทำนิ้วโป้งเลย ใหญ่ครับ
เอาใส่ในของ เดี๋ยวเด้อ ของติดขี้ดิน
โอ้
โอ้ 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 โอ้
ได้การ ได้การ ไป นำเสียงบัด
นำเสียงอย่างเดียวครับ กลางคืนขี้คร้านย่างหาฮูนะครับ ถ้าติดตามมันเลยครับ ครับ มาชมกันต่อครับ ตอนนี้ปล่อยบ่าววาดย่างออกก่อนครับ นำเสียงมันไป เฮาจั่งย่างนำก้นไปเฮา แต่กลางคืนนี่แหละครับ จั่งบ่ได้ย่างหาฮูยาก อาจสิมืดแหน่จักหน่อย สักลัดนั่นละ
<laughs> เก่งเด้อ
หากินง่ายๆ นะครับ
เห็นบ่นี่ เห็นบ่นี่ เห็นดาบ
โอ้ นี่ ออกแล้ว
เก่งเด้อ
มา นี่แหละมันยังบ่ได้ขุดง่ายครับ หากินยามกลางคืน เสร็จละ
ดิ
นั่นละ ดิ นะ ใส่ของหน่อยเฮา
อ๋อ มีฮูหนึ่งอยู่ข้างหลัง แต่บ่รู้ว่ามันสิ โตมันสิยังบ่
ใส่
บ่รู้ว่าโตมันสิออกบ่
โอ้
ยามมื้อแลงบ่ฮูมันเปิด
ยามมื้อแลง ยามมื้อคืนฮูมันจะเปิดครับ หนึ่งละ ถ้าบ่เห็นบ่ได้ยินเสียงนี่ก็เสี่ยงต่อขี้เข็บ ขุดคือเก่า
บ่ต้องเสี่ยงแง่ อยู่นะ ตายแล้วละ
ขี้เดียนหลายขนาดเลยยามบ่เอานี่ โอ้ย มีหญ้าเขียวอยู่ อยู่ อยู่ บ่เนี่ยก็ออกไปหาสาว
บ่อยู่ด้วย
บ่อยู่
โอ้ย เด้ฮู
มันออก นี่ มันออกไปหาสาว บ่อยู่ บ่อยู่ ไปเฮา
ท่านเลาะ เลาะคันแท้คันนี้
ตอนนี้ก็ได้ยินเสียงแล้วครับ เดี๋ยวให้บ่าวบัดนำไปก่อน มันสิตื่น ตื่นก็ขุด ที่แน่ๆ มีแง่งหาฮูกันครับ เป็นไง เห็นโตบ่
พูดเนาะ
เอ้า เดี๋ยวๆ คือได้ยินเสียงอยู่
นี่ นี่ ไปก็เบิดได้บัด ตกหัวพี่ ขึ้นมา หกพอดี โอ้ นกเขา มันมีพร้อมนะ
เห็นฮูบ่ มีฮูตัวนี้ ฮ้องสิวะ โอ้ย ฮูจิโป่ม ฮูปูวะ
ซ่อน จีซ่อน
เสียงจีซ่อนติฮ้อง ขัวได้กัน มา
โอ้ แม่ขี้ปู ดีๆ นี่เอง
มึงเอาไปยังนี่
ไปทอดไหม
กินได้คือกัน
มึงคือว่าขี้
2 จีแล้ว 2 จีแล้ว
โอ้ ได้ 2 จีแล้วมื้อนี้
ต้องให้มันได้ 4 จี
เดี๋ยวจีดีดวะ
เดือนก็หลายอยู่
ใจมึงเห็นฮูอยู่
เออ เปิดทางอยู่ โอ้ ขี้เดียนแม่ มันสะอ่อนใช่ปะ
เอาบ่ไอ้เบล
เอายัง
จีไก่เดียน
เอาไปยัง
จีคือกัน
ขุดปูก็ได้ตัว
เดี๋ยวฮูปู
ที่ปูบ่เห็น
ทอดได้คือกัน
โอ้ ขี้เดียนแม่
เดี๋ยว
มันก็ฮูปู
มันยังฮ้อง กล้าฮ้องอยู่นะ ไฟตา
เออ มันเอาขี้เดียนมากิน มันเอาขี้เดียนมากินในฮู
โอ้ ตัวน้อยๆ หนึ่ง เอาไปเสียบเบ็ด น่ะ มันอยู่ใกล้ๆ นี่เด้
ขี้เดียน
เห็นปะ มันขุดยังนี่
ขุดปู
โอ้ หาไม่กลัวมันขุด กูละทายอย่างดี
ผักกะแยงบ่นี่
เฮ้ย
นี่ นี่ติ
แม่น
โอ้ มันขึ้นหลายเหรอวะ
บ่แม่น
โอ้ บ่แม่น
นี่มาเบิ่ง พาเบิ่งผักกะแยง
บักน้อยๆ นี่ตัวกูดม
เอา ว่าแม่นมันแม่นนะบ่รู้ดอก
หอมดอกผักกะแยงยามฟ้าแลงค่ำลงมา
นี่เตี่ย
แม่นอยู่เดือนพี่
นี่ผักกะแยง
นี่เอิ้น
นี่เขาเป็นผักกะแยงตัวเมือง
ผักกะแยง
อันนี้บ่แม่นได้เนี่ย อันนี้ค่อยแม่นนี่ผักกะแยง ผักกะแยง
ว้าหอม
หอมว่าซั่น
แกงใส่ปลาได้เหมือนนี่อีกกลุ่มหนึงผักกะแยง
ไปขึ้นไปข้างเทิงไปแถวนี้บ่มีแล้ว
ที่เรียกว่าเกิดเอง
ครับจากได้มาเมื่อกี้ กำลังเฮ็ดกิน
ฮ้วยเฮ็ดกินจั่งใด
เอาบ่บ่เฮ็ดกินบ่ซั้น
เฮ็ดอยู่
<laughs>
เด็ดหัวมันออกก่อน
เฮ็ดจั่งใดมันนี่
เด็ดหัวเอาขี้มันออกก่อน
ดึงก้นเลยบ่
ดึงหัวดึงดาก
โลกสวยขอเบิ่งหน้าโลกสวย
ครับเฮ็ดกินครับ อย่าว่าอีกว่าทารุณสัตว์
ลอง
เฮ้ย
โอ้ยเห็นบ่
ฮ้วย
เจ้าขี้ใช่ฝุ่นของหัวใช่นี่
โอ้โต
ไปเฮ็ดจั่งใด
ใหญ่อีหลี บ่นั่น
เอาบ่
มันดิ้นดับๆอยู่เดี๋ยวก็สิถูกด่าอีก
โลกสวยเดี๋ยวขอมาเบิ่ง
มื้อหน้าเอาน้ำไปร่ายเอาเนาะ
ขวดเป็นดูดเอา
บ่ต้องเด็ดดากเลยเนาะ โอ้
เออให้มันเต้นหนีหั้น
เสียนเสียนโอ้ยน่ะของเสียบ
โอ้ย แนว
ลากสวมบ่ลง
แนวลอยน้ำดีเดะน่ะ <laughs> ดีดีว่ะ เด็ดขี้ใส่จานเนาะเอาตัวทิ่มซะเดะ
เออ ว่าอยู่
บ่แช่น้ำล้าง
<laughs>
ที่จริงต้องเอาถุงมาแช่น่ะ แต่มันบอกมา
เดี๋ยวจั่งล้างจานเอาก็ได้ ครับตอนนี้ก็ หลังจาก นั้นคั่วขี้เรียบร้อยแล้วครับ เออ โอ้เมี่ยง เอามาทอด
เราต้องเฮ็ดให้มันเห็นว่า บ่ ส่ำนั้น ถ้าปิดเด้
ถ้าบ่ใส่ว่าพ่อขุดมานำนี่บ่ได้เดะนี่
ปิดมัน หนังมันจบมันสิดับเองมันบ่ต่อเรื่องมัน
อื้อหือ ไฟแรงครับเออ
นอนฝนตก
ครับเมนูทอดจิ๊โป่มครับ กับจีซ้อนบ่ มีจีซ้อนจักโตบ่2 จีครับมื้อนี้บ่ฮอด3 จี บ่ หัวก็จั่งซี้ กินแนวแซ่บตั๊ว สูตรท่านแม่ครับ สูตรท่านแม่ โอ้ มันย่างไฟให้ไหม บอลมาซิมดูบอล จกซิมเลย หนูทดลองยาดูนี่ ปีนี้
หมู
เออ เป็นหมูทดลองยา ปีนี้เขาจะได้กินนี่แหละครับ บ่ใช่ว่าพ่อขุดไว้ก่อน บ่ได้หลายปานนี้ดอก <laughs> ครับ ตอนนี้จะเริ่มหอมแล้วครับ หอมเข้ากล้องครับ ดมเบิ่งครับ สุดท้ายคือใบบักกูด โอ้ เหี่ยมาไป โอ้ ได้จุดประคบ บาบัด สูตรบาบัด เนี่ยมันเปียกน้ำ มันคือเราไปล้างน้ำ ทอดกรอบๆ เอ้า จานคือเอามาไว้ให้อยู่ โอ้ มันสะเด็ดน้ำมันบ่ เป็นไงบ่าววัน หาซิมบ่
ซิมเลยบ่
เดี๋ยวหยิบเอาเลย
ฮ้อนตัว
<laughs> หน่อย บ่ใจ
ท้องเสียไปตัว
ยังก่อ อย่าว่าเด้อ อย่าว่าเด้อ
ครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เหลือแต่ลงจานครับ ให้มันสะเด็ดน้ำมันก่อน สิซิมก็อยากซิมอยู่ดอก แต่ว่าฮ้อน มันฮ้อน ครับ ลองเบิ่ง ตัวแรก หั่นจั่งใดวะ เห็นแต่บักเดี่ยวมันหั่น เหลือใส่รสดีกับซอส <laughs> จั่งไปให้ทีหลัง ตอนนี้ก็โอเคละ โอ้ มันขนาดเลย ครับผม สำหรับเมนูมื้อนี้ก็ เอาชิมมันก่อน
เป็นไงวะ
เป่าก่อนนะ ฮ้อนเนี่ย เป็นไง ขาดซอสกับรสดี
มันซื่อๆ อยู่ ยังบ่ปรุงละ
เอา แต่ว่ามันก็มันอยู่
ตัวใหญ่ดีอยู่
ครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับ พามาหาจิ๊โป่มมาทอดกินครับ คือสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งดอกครับตอนกิน ครับผม ยังว่าสิว่าหยังก็
จบแล้วครับ
จั่งใดก็ฝากกดติดตามได้เลยครับ ทาง YouTube Channel อีสานบ้านๆ หรือว่าจะทางแฟนเพจนะครับ Facebook พิมพ์เข้าไปอีสานบ้านๆ คือกันนี่แหละครับ สำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ